สวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งนะครับ ฝึกพากย์ไปเรื่อยนะครับ วันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่อง ดาบวิญญาณราชันตอนที่ 282ถึง289 นะครับ ไปรับชมกันเลย ยังลุกขึ้นมาได้อีกงั้นเหรอ ดีนี่ พลังที่เจ้าอัดข้ามาเมื่อกี้นี้ นั่นเรียกว่าพลังโจมตีหรือเรียกพลังมดให้มาบนร่างกายและกัด จนคันเล่นกัน ร่างกายศักดิ์สิทธิ์เทวะวิชานั่นเองข้าก็คิดจะฝึกมันอยู่เหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่าเจ้านี่ชักจะเริ่มน่าสนใจแล้วสิไม่คิดเลยว่าเจ้าจะสามารถใช้วิชานั้นได้ด้วย เอาสิถ้าเช่นนั้นข้าจะเอาจริงเดี๋ยวนี้แหละเข้ามาเลย พลังวิญญาณสตาวุธของเจ้านั้นมีวิญญาณมืดสิงสถิตอยู่มีเพียงแค่พลังจิตเท่านั้นที่จะสู้กับมันได้ แม้ว่าร่างกายเทวะของข้า จะพอรับความรุนแรงของมันได้อยู่ระดับหนึ่งก็เถอะแต่ข้าก็คงรับมันได้อีกไม่นาน ข้าต้องใช้วิธีอื่นร่วมด้วยระดับสูงใช้ย่อยนี่ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเจ้านั่นนะ ไหนดูซิว่าขนาดนี้แล้วเจ้าจะรับมันได้ไหม นั่นมันรอยคมดาบของวิชาฟีนิกซ์ของข้านี่งั้นเหรอถึงแม้เจ้านั่นจะไม่รู้สึกเจ็บแต่ก็วิญญาณมืดและร่างกายของเจ้านั่นก็ได้รับผลอยู่มิใช่น้อย ถ้างั้นก็แสดงว่าพลังฟีนิกซ์ได้ผลกับเจ้านี่สินะ ทะเลวิญญาณของมันไม่สามารถดูดซับวิญญาณมืดได้อีกแล้วถ้าหากข้าสามารถปลดปล่อยวิญญาณมืดที่เจ้านั่นเรียกคืนกลับมาได้การต่อสู้มันก็จะจบลงในทันทีโอ้โห จงประจักษ์ให้เห็นกับตาซะ เชิญหวู เจ้าหาข้าไม่เจอหรอกเจ้าหวังที่จะทำให้ข้าบาดเจ็บงั้นเหรอ ข้าว่าเจ้าฝันไปนะไอ้โง่ เฮ้อเฮ้อแค่นี้จิบจิบน่ะเข้ามา เอาสิข้าเล่นกับเจ้าต่อก็ได้ เอาไปกินซะ ตายซะ พี่ชูมาอีกรอบ ไอ้ห่าเอ้ยขนาดนี้แล้วเจ้ายังยืนได้อีกงั้นเหรอไอ้ปัดซบไอ้ระยำไอ้เวรนรกอย่างแกมันจะต้องมีตายกับตายเท่านั้น ข้าบอกแล้วเจ้านะอยู่ต่อหน้าข้าไม่ได้หรอกนี่แกเอาจริงดิ ข้าจะล้มลงไม่ได้ข้าจะแพ้ไม่ได้เอาสิเข้ามา โจมตีข้าอีกทีสิ บ้าน่ะเป็นไปได้ยังไงกัน ฮ่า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 เมื่อกี้ตัวอะไรมันพูดวะสงสัยจะหูฝาดศพคนตายมันจะไปพูดได้ยังไงกันล่ะเด้อ เฮ้อสงสัยเส้นมันจะกระตุกละมั้งเดี๋ยวข้าตัดคอให้เส้นมันขาดให้ละกัน ชูชุนเจ้าน่ะไม่ได้สู้เพียงลำพังนะรับไปสิพลังของข้านะของข้าด้วยพี่ชูพยายามเข้า ทุกคนเราส่งว่าพลังของเราไปให้ถึงตัวเขากันเถอะได้เลยชูชิงยุนช่วยรับพลังใจของพวกเราทุกคนไปสานต่อด้วยเถิด อะไรกันนะ เจ้านั่นมันทำให้ผู้คนทั้งเมืองนครยอมที่จะมอบพลังจิตวิญญาณให้กับตัวมันเองเลยงั้นเหรอ แตง หงนิพพาน เจ้าทำได้ดีหลังจากนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นเองว่านรกมันเป็นยังไงกัน ไหนๆแกก็จะตายอยู่แล้วข้ากลัวว่าแกจะตายอยู่คนเดียวแบบเหงาๆไม่ต้องห่วงข้าจะส่งผู้คนอีกมากมายตายเป็นเพื่อน กับเจ้าด้วย จะมีเพียงแค่ข้าคนเดียวเท่านั้นที่จะแข็งแกร่งที่สุด เฉินหวู ข้าหยุดความฝันของเจ้าเพียงเท่านี้เถอะ เฮ้อแม้ว่าเจ้าจะมีพลังของผู้คนมหาศาลแต่ท้ายสุดแล้วความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจ้ามันก็แค่เด็กอมมือ อย่างเจ้ามันจะทำอะไรข้าได้ มันจบแล้วอย่ามาฝันให้มาก เจ้านะเหรอ แพ้ข้ายอมรับตัวเองซะบ้างนะ ใช่แน่เหรอ พลังของทุกคนที่แกดูถูกนั้นข้าจะใช้มันปิดชีพของแกเดี๋ยวนี้แหละ นี่มันไอเด็กเวรแกทำอะไรกับร่างกายข้า วิชาดาบ เมฆาผันผวนรูปแบบที่ห้า เทพราชสีห์ ชูชิงยุนแกทำอะไรกับร่างกายข้า ข้าใช้เลือดฟีนิกซ์ของข้าที่สามารถทำลายปราณวิญญาณหลายได้แทรกซึมเข้าไปในเกราะของเจ้าเพราะเช่นนั้นข้าจึงสามารถทำให้เกราะของเจ้าแตกได้ แม้ว่าด้วยกำลังทางกาย กายภาพของข้าจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้แต่เพราะรอยดาบฟีนิกซ์ของข้าอยู่บนร่างกายของเจ้าข้าจึงสามารถใช้วิชาโลหิตของนกฟีนิกซ์ ลงไปในดาบของข้าเมื่อยามใดที่ดาบของข้าฟาดฟันไปที่เจ้าปราณวิญญาณในเกราะของเจ้าก็สลายไปมากขึ้น และเลือดฟีนิกซ์มันสามารถทำให้วิชาของเจ้าอ่อนพลัง โดยไปช้าๆเพราะงั้นการโจมตีของเจ้ามันจึงไม่มีผลกับข้าหรือสั้นๆง่ายๆก็ไร้ประโยชน์ไงล่ะ ข้าจะทำลายพลังวิญญาณของเจ้าทุกส่วนในร่างกายไม่ว่าจะยากเย็นขนาดไหนข้าก็จะแยกร่างกายเจ้าจนมีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้เลยแหละ ข้าจะฆ่าแก เอ๊ะ อย่าดิ้นรนไปเลยเชิญหวูเจ้ามันทำอะไรไม่ได้แล้วแม้จะสู้ต่อไปมันก็ไร้ประโยชน์เจ้าบอกว่าข้าแพ้เจ้าอย่างนั้นเหรอเฮ้อเจ้ามันก็ไม่ต่างกับข้าหรอกทำไมเจ้าจะต้องรับภาระคนอื่นมาด้วยล่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าเองก็ไม่ได้อยู่ในสายตาพวกมันอยู่แล้ว เจ้าน่ะคงจะวางแผนขโมยพลังจิตวิญญาณของพวกมันทุกคนใช่ไหมล่ะ ไร้สาระข้าไม่เคยมีความคิดจะทำเรื่องเลวๆแบบนั้นอยู่แล้วข้าแค่พยายามที่จะปกป้องพวกเขาในยามวิกฤตเท่านั้นข้าซุ่มสุดตัวเพื่อที่จะสร้างค่ายกลวิญญาณที่สามารถปกป้องพวกเขาได้ เพราะความพยายามของข้าและทุกคนข้าจึงสร้างค่ายกลวิญญาณหยิงหยางขึ้นมาได้ ว่าไงนะงั้นเหรอเพราะงี้เองสินะพลังของข้าถึงหายไปเรื่อยๆ เชิญหวูการที่ชีวิตของเจ้าต้องจบลงเช่นนี้ เจ้าเสียใจหรือเปล่า เสียใจ เส้นทางของผู้แข็งแกร่งนั้นจะต้องมีการฆ่าฟันชีวิตอยู่แล้ว ผู้ที่อ่อนแอจะต้องตายมีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้น จึงจะมีชีวิตอยู่รอดได้ จะถูกหรือผิดอย่างไรและท้ายที่สุดแล้วข้าก็ตายไปเพราะอ่อนแอ เพราะงั้นข้าไม่เสียใจ ในชีวิตนี้ข้าสามารถเปลี่ยนอสรพิษน้อยกลายเป็นมหามังกร ดังเช่นราชาได้ ข้าสามารถขึ้นเป็นจักรพรรดิได้ แม้ว่าข้าจะเสียดายที่ทุกอย่างหายไปเพราะกำมือของเจ้า ข้าเชิญหนูแม้ว่าจะต้องตายลงไปเพราะความพ่ายแพ้ แต่เจตนารมณ์ในใจของข้าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป หากข้าสามารถมีชีวิตอยู่ในโลกหลังความตายได้ ข้าก็จะยังทำตามเจตนาคำพูดของข้า เราทวยเทพจะต้องคร่ำครวญด้วยน้ำมือของข้า หากห้วงเวลาได้เปลี่ยนแปลงไปและเรื่องราวได้เปลี่ยนแปลงข้ากับเจ้าก็อาจจะเป็นสหายที่ดีกันได้คำพูดของเจ้ามาทำให้ข้านึกถึงสหายเก่าเลยแหละ แต่ถ้าหากไม่ได้สังหารเจ้าในวันนี้ชีวิตหลายล้านชีวิตก็คงทุกข์ทรมาน เจ้าไม่ต้องสังหารข้าก็ได้ในชีวิตข้าเชิญหวูจะเป็นคนสุดท้ายที่สังหารตัวข้า เชื่อ ในศึกสงครามประลองจะไม่มีผู้แพ้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะตายและมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะรอด ในที่สุดก็จบลงแล้วสินะ พี่ชู เฮ้อเฮ้อเฮ้อพี่ชูข้าคิดว่าข้าไม่มีวันได้เจอพี่อีกแล้วข้าดีใจจริงๆ เจ้าพูดเช่นนี้เจ้าคิดว่าข้าจะหายไปไหนได้งั้นหรือข้ายังสุขสบายดี เจ้ากังวลไปทำไมกันเล่า คุณชายชูท่านบาดเจ็บหนักนะ อย่าเพิ่งพูดอะไรเลย ข้ามิได้เป็นอะไรหรอกนะ ระวัง พี่ชูหลังของท่าน นี่ถือว่าการล้างแค้นที่เจ้าทำกับข้าเอาไว้ ข้าตามหาเจ้าทั่วราชอาณาจักรหลิวยุ่นเลยเพื่อจะได้เจอเจ้าอีกครั้งนะ พี่ชู แกเจ็บปวดสินะในตอนนั้นเจ้าตัดแขนของข้าไป ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะได้มีวันนี้อีกคราลูกพ่อมันก็กำลังจะตายอยู่แล้ว เจ้าจะไปเพิ่มกรรมให้ตัวเองทำไมกัน รีบๆฆ่ามันเถิดปัญหาจะได้จบลงเสียที คนสำนักวันเจี้ยงนี่ไร้จรรยาบรรณจังนะ โจมตีแม้กระทั่งคนที่บาดเจ็บเจียนจะตาย แบบนี้เนี่ย จะตายอยู่แล้วยังจะกล้าถามหาอีกนะ พวกท่าน นี่มันยังไงกัน พวกนั้นสำนักวันเจี้ยงนี่ทำไมพวกนั้นถึงตั้งใจที่จะฆ่าคนที่สังหารเชิญหวูด้วย เรื่องมันค่อนข้างจะยาว แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเฉินหวูหรอก เจ้าอย่าเพิ่งพูดอะไรมากเลย การที่มีคนจ้องที่จะทำร้ายเจ้าเช่นนี้ เจ้าจะให้พวกข้ายืนดูได้อย่างไร ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกข้าเถิด เฮ้อพวกเจ้าในสภาพเช่นนี้คิดจะหยุดข้าได้งั้นเหรอ เพราะสงครามกำลังของเราหายไปค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงเหล่าผู้อาวุโสทุกคนด้วย พวกเขาคงจะมีแรงที่จะต่อสู้ต่อแล้ว ไม่มีแรงนะฮะ ข้าจะต้องให้พวกเขาออกไปห่างที่สุด พวกท่านช่วยพาแม่หญิงทั้งสองไปที่ปลอดภัยด้วยเถิด ที่นี่ปล่อยให้ข้าได้จัดการเพียงลำพังเอง ไปที่ปลอดภัยไม่จะไม่มีใครไปไหนได้ทั้งนั้น นี่มันเรื่องส่วนตัวของข้าและพวกเจ้ามิใช่หรือยังไง เหตุไฉนผู้บริสุทธิ์จึงจะต้องเกี่ยวข้องด้วย ผู้บริสุทธิ์ใครนะหรอที่ผู้บริสุทธิ์นะ หากไม่ได้ตัดรากหญ้าตั้งแต่เริ่มมันก็จะยาวจะเป็นปัญหามิรู้จักจบ ตราบใดที่ขายเกี่ยวข้องกับชูชิงยุนจะไม่มีผู้ใดออกไปห่างที่นี่โดยมีชีวิตได้ คมดาบตะวันจันพันเล่ม นี่คือวิชาลับของสำนักข้าวิชานี้มันจะตัดเส้นลมปราณของเจ้าและทลายวิญญาณของเจ้าร่างกายของเจ้าจะจนเละและสลายหายไป แม้ว่าเจ้าจะมีความแข็งแกร่งเกินอนันต์นภาฟ้าเจ้าก็ไม่สามารถรอดพ้นจากความตายได้ โจมตี ระวังทุกคน บัดซบมีเพียงแค่ข้าแล้วที่จะรับมือได้กล้าหาญจังนะ แต่แค่นั้นมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ข้าจะทำให้แกตายเดี๋ยวนี้แหละ ร่างแยกเวรแล้ว ปลดกระบี่ไปซะ ไม่งั้นข้าตัดคอลูกชายเจ้าแน่ ท่านพ่อ การที่หลอกข้าด้วยร่างเงาเช่นนี้ เจ้าเป็นคนแรกเลยนะที่ทำได้ ข้าให้เวลานับสามคู่หนึ่งท่านพ่อช่วยลูกด้วย เวรเอ้ย อาสุบเอื้อ พี่ชูอย่าเข้าไปนะ ปล่อยข้านะข้าจะไปช่วยท่านพี่ พวกท่านการเคลื่อนไหวกระบวนวิชากระบี่เมื่อกี้ข้าตามไม่ทันเลย ข้าดูไม่ออกเลยว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหนในตอนนี้ อยากจะกล้าต่อสู้อีกงั้นหรือ เมื่อไหร่เจ้าจะยอมล้มลงไปและตายเสียทีวะ กายาหินของข้าหมดสภาพไปแล้ว พลังวิญญาณก็เหลือนิดน้อย ไม่ข้าจะล้มลงไม่ได้ ข้าจะล้มได้ก็ต่อเมื่อทุกคนปลอดภัย พูดมากเสียจริง อย่างเจ้าไม้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอก วิชาดาพันผวนดัดลมหายใจเข้ามา ไปฆ่ามันซะ นี่มันเรื่องความอัปยศข้าจะต้องทลายความอัปยศนั้นเจ้าจะต้องล้างด้วยน้ำมือของเจ้าเอง ขอรับ ท่านชู คุณชาย พี่ชูทำไมพวกเจ้ายังไม่หนีไปกันอีกเล่า รีบไปเร็วเข้า ไปน่ะเหรอ เจ้าไม่มีใครไปไหนถ้าหากไม่ได้รับอนุญาตจากข้าเฟย พวกเจ้าจะต้องดูข้ามอบความทรมานให้กับมันดังที่ข้าทุกข์เช่นวันนั้นข้าจะทำให้มันรู้สึก ในวันนั้นเจ้าเป็นคนที่ทำให้ข้านั้นรู้สึกอับอายขายขี้หน้าจนไม่อยากมีชีวิตต่อเหล่าศิษย์สำนักวันเจียน วันนี้ข้าจะทำเช่นนั้น ที่เจ้าทำกับข้าไว้จงรับรู้สึกถึงความทรมานที่ข้าต้องรับซะ โฮ้ดูสายตานั่นสิคิดว่าทำแบบนั้นข้าจะกลัวเหรอ เร่งตายไปซะ โฮ้ยลืมไปอย่างเจ้าน่ะมันจะรีบตายไม่ได้นี่วะข้าจะตีเจ้าจนตายนี่แหละดีสุดทรมานไปซะไม่ข้ายังล้มไปไม่ได้ แค่ความเจ็บปวดเท่านี้มันยังเทียบกับความรู้สึกภายในที่ข้าทนเจ็บไม่ได้เลยสักนิดเพราะข้าแข็งแกร่งไม่พอข้าจึงปกป้องคนรักของข้าไม่ได้ สุดท้ายแล้วแม้ว่าข้าจะกลับมาแก้ไขอดีตข้าก็ยังอ่อนแอเช่นเดิมแม้แต่อนาคตที่รู้แล้วก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวมันได้ แต่ข้าจะปล่อยให้มันซ้ำรอยเช่นนี้ไม่ได้ถอยไป ยุนน้อยของพ่อ ท่านพ่อโปรดช่วยพาทุกคนหนีไปด้วยเถิดเร็วเข้า เหตุไฉนจึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกันได้ เหล่าวันเจี้ยนพวกเจ้าทำเช่นนี้มันหมายความว่าเยี่ยงไรกัน ลูกชายของข้าเพิ่งจะเป็นผู้จบสงครามการนองเลือดของราชวงศ์หลิวยุ่นไปแท้ๆในขณะที่ลูกชายของข้าอ่อนแรงเช่นนี้ แต่พวกเจ้าคิดจะทำลายเขา พวกเจ้าไม่คิดจะตอบแทนหรือให้เกียรติลูกชายของข้าเลยหรือยังไงกัน ให้เกียรติตอบแทนเพียงแค่แขนของข้ามันไม่เพียงพอหรือยังไงกัน เพียงเท่านั้นแม้ว่าลูกชายของข้าจะผิดแต่เจ้าก็หักกระดูกของลูกข้าและทำลายเส้นลมปราณทั้งหมดแค่นี้มันยังชดใช้ไม่เพียงพออีกหรือไง พอล็อกข้าเป็นลูกชายของ ปรมาจารย์แห่งสำนักวันเจี้ยนอนาคตของข้าจะต้องพลายเพราะแขนข้างหนึ่งที่หายไปโดยลูกชายของเจ้า ชูชิงยุนเป็นผู้เอาชนะแม่ทัพปีศาจอย่างเชิญหวูเขาเป็นผู้กล้าและเป็นวีรบุรุษผู้ปกป้องราชวงศ์หลิวยุ่นของเราเจ้าไม่ควรทำกิริยาแบบนี้ต่อหน้าเขาวีรบุรุษไหนหรอข้าเห็นเพียงแค่ขยะ เฮ้อไว้ไปรับการชื่นชมในวันเผาศพของแกละกันท่านพ่อ ข้าเข้าใจหัวอกของเจ้าเป็นอย่างดีคนที่มักเจ็บปวดที่สุดในยามลูกตัวเองทุกข์ทรมานก็คือคนเป็นพ่อและแม่แต่ข้าเองก็เป็นพ่อของเด็กที่ถูกลูกเจ้าทำร้ายเพราะเช่นนั้นก็ถือเป็นศัตรูของสำนักวันเจี้ยน ในฐานะที่เจ้าเองก็เป็นถึงปรมาจารย์วิชากระบี่ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเจ้าเองก็ไม่ควรจะมองข้ามในการทำร้ายวีรบุรุษของราชวงศ์หลิวยุนมิเช่นนั้นหลังจากนี้สำนักของเจ้าคงจะเจอเรื่องเลวร้ายที่ไม่เคยเจอมาก่อนเป็น เช่นนั้นแน่ไร้สาระเรื่องเยอะ นักก็ตายไปทั้งพ่อทั้งลูกเลยไป ยุนน้อยนั่นมัน ข้า พวกเลวบาดแผลหายไปหมดแล้ว สัมผัสที่น่าขนลุกครอบงำไปทั่วร่างกายเช่นนี้หรือว่าวิญญาณร้ายงั้นหรือวิญญาณปีศาจมืดเจ้าเด็กนี่กำลังฟื้นคืนพลังชีวิตโดยการใช้ พลังก้นลึกใต้จิต ในเมื่อพวกเจ้ายังไม่ทำลายชีวิตในไอ้มนุษย์ในร่างกายของเจ้านี่สักทีข้าเองก็ขอออกมาเล่นบ้างและกันข้าอยากจะให้ร่างกายนี้ ปกครองไปทั่วนภาสวรรค์ใจจะขาดแล้ว เพียงแค่ไร้บาดแผลเจ้าคิดเหรอว่าเจ้าจะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะข้าได้ ที่เจ้าปล่อยมันออกมาตอนนี้มันก็แค่พลังด้านลบที่อ่อนแอเกินที่จิตใจเจ้าจะรับไหวแม้ว่าเจ้าจะมีความกล้าแต่ท้ายสุดมันก็ขึ้นกับร่างกายเจ้าอยู่ดี แม้ว่าอินทรีย์จะสามารถปกครองนภาแต่ท้ายสุดแล้วเมื่ออยู่บนดินมันก็เหมือนมดเท่านั้น เอื้อ ยุนน้อยลูกยุนน้อยของพ่อพี่ชูข้าจะฆ่าแก เจ้าควรจะขอบคุณข้านะที่ข้านั้นไม่ได้ฆ่ามัน ตราบใดที่ลูกเจ้ายังสามารถครอบ ดวงจิตวิญญาณตัวเองได้เจ้าก็ยังรักษาชีวิตของลูกชายเจ้าได้อยู่เหมือนกันไปกันได้แล้วท่านพ่อทำไมเราไม่ฆ่ามันไปเลยล่ะไม่งั้นอนาคตของเราจะมีปัญหาหรือทะเลวิญญาณของเจ้านั่นทลายไปแล้ว ผู้ไม่มีทะเลวิญญาณมันก็เป็นเพียงแค่ยาไม่มีค่าให้สังหารหรอก แต่ว่าเจ้าเข้าใจเสียก่อน เจ้าต้องเข้าใจเสียก่อนเจ้าคิดเหรอว่าเจ้านั้นมีชีวิตได้อย่างสุขใจต่อสำหรับข้าแล้วหาก ข้าเป็นมันความตายก็คงจะดีฝ่าการมีชีวิตอยู่ต่อ พี่ชูคุณชายพวกเจ้าพูดอะไรกันข้าฟังไม่รู้เรื่องเลย นี่ ที่นี่คือสวรรค์เหรอนี่ข้าตายไปแล้วจริงเหรอ